พอพานอยู่น้ำกันไปได้ตลอดโอ้ สู้กันไปอะ วัดเขา ไผก็ไผล่ะ
มันก็ปล่อยสุดนั่นก็ได้ที่ล่ะ นั่นมันบ่เป็นอย่างนี้นี่
แจกกับบิ๊กโบบ่ โอ้ยเอาไป
มานี่มานี่มาทางนี้หนู นั่นละปลูกมันกัน มันกินหัน
จะรุนดามดูอยู่บักแจกเนี่ย
ไม่ไปไม่ไปพอแล้วนี่ก็ได้พอแล้วพอแล้ว มากินนี่มากินนี่ไม่เอาไม่เอา ไม่ไม่ไม่
พี่บิ๊กโบ
ไม่ไปไม่ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยากแท้ๆรถสูนี่
<laughs> เออมันมีหัวอยู่แม่นแต่เอ้ย ผู้ใดน่ะ มันขามมายัง ฮะ ฮะ ขามมายัง ขามมายัง เออ
กินได้เป็นคนเนาะ